ยไหมครับ เราเดินเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับแบบนั้นเลยนะครับมึนไปหมดของเต็มไปหมด เราไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรนะครับ แต่พอเริ่มตั้งสติได้นะครับ เราก็จะเดินไปที่ shelf ว่าวันนี้เราจะซื้อมาม่าหรือไอ้โทษบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่พอเดินไปดูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันเยอะไปหมดเลยละลานตาว่ายี่ห้อไหนดีนะครับ แต่สุดท้ายเราก็เลือกยี่ห้อที่เราถนัดที่สุดรู้จักที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดนะครับ ผมก็เลยยกเคสมาม่านะครับ จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ 100%ในชีวิตจริงนะครับ แต่ว่าตามหลักการตลาดทฤษฎีการตลาดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ advertising แล้วนะครับ ทุกแบรนด์จะมีเรื่องของ top of mind นะครับ อันแรกคือ no awareness นะครับ น้องใหม่ไม่รู้จักไม่มีใครรู้จักเลย ต่อมาคือ recognition นะครับ ก็คือพอรู้จักมาละนะครับ ต่อไปก็ recall นะครับ เริ่มจำได้แล้วว่ายี่ห้อนี้มันเป็นยังไง ราคาเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง สุดท้ายทุกคนอยากจะขึ้นไปอยู่ top of mind นะครับ ก็คือแบรนด์ที่คนจำได้ทันทีนะครับ สังเกตไหมครับ ทุกเจ้าไม่ว่าจะเป็นไก่ทอด KFC นะครับ แบรนด์ชั้นนำก็จะมีมาม่านะครับ น้ำยาซักฟอกไอ้น้ำยาล้างจานก็จะเป็นซันไลต์นั่นคือ top of mind นะครับ มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ เครื่องมือนะครับ มันเกี่ยวเพราะว่า เวลาเราจะไปหาเพื่อนนะครับ จะไปหา referral ให้เพื่อนเนี่ย เราความจำมนุษย์เราจำกัดนะครับ เราก็จะนึกสิ่งที่เราจำได้ดีที่สุดคือ top of mind นะครับ คือเพื่อนคนที่เรามี top of mind อยู่ด้วยนะฮะ อย่างผมหันไปปุ๊บเนี่ยผมเจอหน้าบ่อยมากคือคุณวีรวุฒินะครับ เวลาเราไปหาใครเราก็จะให้คุณวีรวุฒิหรือผมสนิทกับพี่โตมาตั้งสมัยเรียนนะครับ เรานึกถึงใครปุ๊บหน้าพี่โตลอยมาทันทีอ้าวน้ำยาล้างมือไหมครับ ผมไปกับเจ๊กุ๊กบ่อยเพราะเจ๊กุ๊กให้ referral เยอะเจ๊กุ๊กก็จะลอยเข้ามาในใจผมอ้าวผ้าขาวไหมครับ ซื้อผ้าไหมครับนะครับ